พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในฐานะที่เราเป็นคริสตชน เรามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และก็ เราก็ต้องดูท่าทีของเราด้วยว่า เมื่อพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าของเราเนี่ย เรามีท่าทีอย่างไรเราเชื่ออะไรเราคิดอย่างไรวันนี้ก็ขอแนะนำให้พี่น้องมาดูบางข้อนะครับ พี่น้องครับ ไม่ว่าจะมีอะไร เกิดขึ้น กับเรา อย่างไร เมื่อไร พระเป็นเจ้าก็อยู่ที่นั่นแล้ว ดังนั้น เราจึงมีความมั่นใจว่าไม่ใช่ พระเป็นเจ้าหลบเราหนีเราแต่พระองค์รอเราอยู่ที่นั่นก่อนแล้ว ประการที่สอง ขออย่าให้เราเป็นคริสตชนเป็นบางเวลา ทั้งนี้ก็เพราะบางคนเนี่ย บอกว่าเลือก เป็นคริสตชนที่วัดแต่ออกมาแล้วก็กลายเป็นคนอื่นไป พระเยซูเจ้าไม่ได้เป็นพระผู้ไถ่ของเราเป็นบางเวลานะครับ แต่พระองค์เป็นพระผู้ไถ่ ทุกเวลาและตลอดชีวิตของเรา ดังนั้นเราจึงเป็นคริสตชนตลอดชีวิตเหมือนกัน ข้อที่สาม วัด หรือโบสถ์ ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์สำหรับคนดี ที่มาแวะเวียน แต่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคนป่วย ใช่เราทุกคนป่วยใจนะครับ เราจึงพยายามที่จะพบกับพระเยซูเจ้าผู้สามารถรักษาโรคใจของเราได้ในทุกๆวันอาทิตย์ และทุกๆครั้งที่เราสวดภาวนานะครับ ข้อที่สี่ ข้อคิดที่ว่า ถ้าเรามีทุกอย่าง มีเงินทองข้าวของบ้านเรือนใหญ่โตมีอะไรทุกอย่างนี่นะครับ มีทุกอย่าง เรามีทุกอย่างนอกจาก พระเจ้า คือมีทุกอย่างแต่ไม่มีพระเจ้า เราก็ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าหากเรามีพระเจ้า เราก็มีทุกอย่างที่จำเป็นแล้ว สำหรับชีวิตนิรันดร ดังนั้นก็ขอให้พี่น้อง ได้พยายาม ที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ต่อหน้าพระเจ้า ด้วยความสุภาพถ่อมตน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ